สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา
PERSES สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ
อ่ะ ครับ ใช่แล้วครับ แล้วคำถามในวันนี้
เฮ้ย
อ่าสำหรับการ premiere MV ในวันนี้นะครับผมที่
ครับผม
EMSPHERE ของเรานะครับผมที่ M Wonder เนี่ยเป็นบรรยากาศที่สนุกอบอุ่น
ถูกต้องครับ
ถึงอบอุ่นมากๆ ถึงร้อนมากๆเลยครับ แล้วก็แต่ว่าถึงร้อนเนี่ยห้ามขยับจับนะเพลงใหม่ของเรานะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วครับผม
ตอนหกโมงเย็นวันนี้
ครับผม
เป็นไงครับ
yeah
เพลงของเราเพลงนี้
ครับก็จริงๆ จะบอกว่าเพลงนี้เป็นสไตล์ใหม่ๆ ที่พวกเรา PERSES ยังไม่เคยได้ลองทำเป็นเพลงตัวเองครับ แต่ว่าปกติเราจะยืมเพลงจากพี่ๆ
ใช่
อุ้ยผมเหมือนคนสัมภาษณ์เลย
ครับ
อ๋อ ปกติเราจะยืมเพลงจากพี่ๆแกรมมี่ครับผม
อ่า
อย่างแบบพี่ๆโจยบอยก็จะได้เพลง mood สนุกๆ
ครับ อ่า
แบบนี้
อ่า
อ่าเพราะว่าเราได้เห็นว่าน้องๆก็เอาเพลงอะไรแบบเนี้ยไปโชว์กันที่งานด้วยเป็น
ใช่
mood
ใช่แล้วครับคุณครับผม
ใช่ไหมฮะ อ่า
ใช่แล้วคราวนี้เราเป็นเพลงของตัวเองแล้วก็ดีใจครับพี่
เฮ้ยก็ดีมากเลยเพราะพี่ก็ติดตามน้องๆอยู่เหมือนกันครับผม
โอ้ขอบคุณครับใช่ครับ
มันหลุดกล้องมันหลุดกล้อง
หลุด
หลุดกล้องหลุดกล้องหลุดกล้อง
โอเคแล้วแล้วเพลงนี้เราเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับ
เอ้า เพลงนี้เหรอครับ เตรียมตัวไงมาครับเมื่อกี้สำหรับคนที่เต้นหนัก
ครับ ก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องท่าเต้นที่แบบว่าเข้ากับเนื้อเพลงเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นแบบจับจับจับของผมจับนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นท่าที่แบบแนวเซ็กซี่เซ็กซี่เราก็เรียกได้ว่าเรียกความเซ็กซี่ในตัวคุณออกมานะครับให้ทุกคนได้เห็นกันสำหรับเพลงนี้เนาะก็
อืม อืมใช่ ครับ เพราะว่าเห็นได้ว่าน้องปักกี้เนี่ยมีท่อนท่อนเดี่ยวเบรกแดนซ์ของตัวเอง
ครับผม
อ่า
ด้วยท่อนที่
ไหนไม่มีกระดูก
เออ
มันโยโย่อย่างเงี้ยครับอุ้ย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 
โอ้โห
แย่เลยนะครับครับผมเป็นไงบ้างครับ สนุกไหม
ครับ เฮ้ยสนุกครับ เพราะว่าเป็นการเต้นที่คือเหมือนปกติก่อนหน้านี้ PERSES จะไม่ค่อยได้เต้นแนวนี้กันสักเท่าไหร่เป็นที่มีความแบบว่า Afro Afro Dance Hall อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า
อืม
มันจะก่อนหน้านี้ PERSES จะมีความแบบเท่ฮิปฮอป street แต่ว่ารอบเนี้ยเรามากันแบบอย่างนี้แล้วในยุคสมัยนี้แล้วนะครับที่เราสามารถเต้นกันแบบสุดเหวี่ยงใช่ได้ทุกแนวนะครับ
ครับผม ได้ทุกแนว
เพลงต่อไปจะเป็นแนวอะไรฝากติดตามด้วยครับ
อ่า ครับผมเห็นด้วยเลยครับพอน้อง PERSES ก็แบบ perform นี่ก็แบบตกตาตกใจคนดูอยู่แล้ว
ครับผม
พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้วครับ
จริงครับ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างน้องปาล์มเปลี่ยนลุคเป็นพี่พีคราวนี้เอ้ยเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็เปลี่ยนทรงผมครับ
เป็นไงบ้างฮะ อ่า
แล้วเปลี่ยนสีผมด้วยก็
วันนี้มาประบทบริการเหรอครับ
ไม่ใช่ครับวันนี้เพลงใหม่แล้วครับห้ามขยับจับนะแหละครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็ แนววันนี้ก็ครับก็เท่ๆครับก็พี่พีครับใช่ค่รับพี่พีครับไม่เป็นน้องปาล์มนะครับ
ทราบแล้วครับใช ครับ
อ๋
อ่าไม่เป็นแล้วน้อง
ครับแถลงข่าววัน
อ
ปาล์ม
นี้ครับใช่ครับ
โอ
มัมมง
แถลงข่าว
เคครับ
มัมหมี่ไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับ
อืม ครับผมอ้าวแล้วพี่เน่นะฮะ
แล้วไงครับสำหรับเด็กเนิร์ดในวันนี้
ครับวันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นคนให้ความสำคัญกับเวลาครับ
อ่า
ก็นี่ครับเวลาเยอะครับผม
โอ้โห
อุ้ยขอโทษนะครับ
โอ้โห
นี่คุณเอ่มนาฬิกาเอามาจากไหนครับเนี่ย
นี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
พอดีเป็นแบบว่า
ตอบดีๆนะครับ
นะ
เวลาเป็นสิ่งมีค่าจริงๆครับ
ใช่เป็นสิ่งมีค่าสำหรับผมนะผมก็เลยพกมาเยอะๆหน่อย
ครับ ครับผมแต่ว่าเวลาไม่เคยรอใครอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
นะครับผมเป็นไงบ้าง เอ็ม วี ตอนนี้ของเราไปถึงเท่าไหร่กี่วิวแล้วครับ ล้านเลยเหรอครับโอ้โห
โอ้ยช้าเลยเหรอพี่
ร้านเลยพี่
ติดเทรนด์หรอ
ติดเทรนอยู่
อุ้ย
อ่ะพี่ทราบมาว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ย MV ของน้องเนี่ยแฮชแท็กเนี่ยติดเทรนด์แล้ว
อ่าแล้วจะหยุดยังครับ
จริงเหรอพี่
อะไรนะครับ
หมายถึงคุณจะหยุดเป็นนักข่าวหรือยังครับตอนนี้
อ๋อไม่พี่ๆเขาบอกว่าทำเลยพี่ชอบใช่ครับเขาเออ
อ๋อ ก็ขอบคุณทุกสนับสนุนนะครับผมจาก PERSES ทุกคนนะครับที่แบบว่าช่วยกันเข้าไปปั่นแท็กแล้วก็เข้าไปดู MV พวกเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
มากๆเลยคร
ครับผมขอั
บ
ผม
บคุณมากเลยครับพี่ถามผมบ้างครับ
ครับ
อย่างในเพลงนี้ทุกคนดูซนขึ้นแต่ละคนเป็นซนในรูปแบบไหนบ้าง
อ่
อ่า
เออ
า
ในรูปแบบไหนบ้างโลใช่ไหมโร
โอ้
อ่าโร
สุดทนสี่สิบปี
ใช้ครีม หรือว่าช็อกโกแลต
คนละโลคนละโล
อ๋อคนละโลโอเคผมเป็นโลนี้เป็น feel นักนักซิ่งเป็นแบบหัวหน้าแก๊งนักซิ่งอะไรครับอืมเราก็ลงทุนไปตัดตัดผมตัดหัวตัดผมมาเลย
อ่า
ตัดหัว
นะครับตัดผมมาเลย skinhead อะไรเงี้ย
อันนี้คือเพื่อสิ่งนี้
ใช่เพราะว่าทีมงานอ่ะทีมงานบอกว่าเอออยากให้มันเข้ากับลุคอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองแบบกลับไปตัด skinhead เหมือนตอนแบบเดบิวต์ไหมตอนแบบเป็น trainee อะไรเงี้ยผมก็แบบ
นี่จริงๆเราก็เป็นคนสะอาดอะเนาะเราก็แบบ
ก็ใช่ระดับหนึ่งแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นเราอย่างแบบเฮ้ยรูปหน้าเราอาจจะยังไม่มั่นใจตอนนี้โตขึ้นแล้ว
อ่า
หน้าเรามันก็คือขึ้นเป็นธรรมดานะครับผมด้วยการแบบออกกำลังกายของผมและการกินน้ำ
เยอะ
การพัฒนารูปหน้ามันก็เลยมานะครับผมเออเราก็เลยแบบกล้าตัดผมเออใช่
ก็เลยเป็นลุคนี้ออกมา
ใช่ครับ
เนี่ยครับ
ครับผมก็โลของผมเป็นเด็กเกาะเบาะในร้านเกมครับผมก็จะมีความ nerd nerd ติดเกมฮะเด็กติดเกมส่วนแบบเด็กติดเกมเด็กเกมฮะ
เออเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ครับ พี่จังแล้วฮะ
เอาคำเลย เขาผมแบบว่าเขาผมเป็นเอ่อเป็น
จบแล้วฮะ
homeless แบบว่าเป็นแฟชั่น homeless ครับผม
อืม
ก็แบบว่าจะเป็น role ที่เข้าไปอยู่ในที่ต่างๆ สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ครับ
อืม
โอเคครับ
ครับผมเอาจริงๆแล้วคือเป็นแค่เด็กที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านชายห้าจบแล้วครับ
อ่ะแค่นี้เลยเหรอครับ
แค่นี้แหละครับ
ครับของผมเป็นช่างครับซ่อมได้ทุกอย่างครับซ่อมใครบ้านบ้านไหนท่อรั่ว ส้วมตันน้ำไม่ไหลหรือว่าแบบทาสีแบบซ่อมแอร์ผมทำได้หมดเลยครับใช่
อ่
อืม
ครับ
า
มีคนถามว่าซ่อมใจได้ไหมคะ
รับบริการครับ
มีปัญหาหัวใจมาซ่อมได้ไหมครับ
อะไรครับ ซ่อมได้ครับ ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์ศูนย์หนึ่งสองสาม
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
สี่ห้าสามสี่สองหนึ่งครับ
ย โอนพร้อมเพย์มาได้นะฮะ
ไม่ได้นะครับ
<laughs>
เห็นเห็นเพลงนี้ก็มีแรปเปอร์มาช่วยด้วย
อ่าอ๋อใช
ใช่ครับ
่
ใช่นี้
ผมเพลงนี้เราได้พี่จินนี่กับพี่เนม เอ็ม ที ครับผมแบบว่ามาช่วยเขียนเนื้อร้องแล้วก็เนื้อแรปให้ครับแล้วก็
ใช่
ใช
มารวมถึงแบบว่า vocal guide ตอนอัดด้วยครับ
ใช่ครับผม
แต่การทำงานใน
ใช่
part นี้ก็คือง่ายขึ้นเนาะเพราะทุกอย่างมันดูลงตัวเลย
จริงๆก็พวกเราก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ๆกันมาตั้งแต่เพลง Bodyguard อะไรเงี้ยครับผมที่พี่ๆเขาก็เหมือนแบบมามาช่วยร่วมเขียนกับพี่ปนดด้วยเนาะตอนนั้นแล้วก็
ไม่ได้กลายเป็นมายาลาตอนนั้นเป็นมายาลา
พี่จินนี่พี่จินนี่ใช่พี่จินนี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่จินนี่ก็
อ๋อพี่จินนี่
เปรี้ยวแซ่บมากๆนะครับออกมาเป็นเพลงนี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่
ต้องครับ
ช่วยกันช่วยแบบว่าพวกเรา PERSES นะครับ
ครับ
อะไรนะครับ
ใน เอ็ม วี เห็นบอกว่ารอเดบิวต์มาสามปี
อ๋อรอเพลงนี้มาสามปีแล้วสำหรับปลักกี้
อ๋อ คือ จริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพลงที่แบบสนุกสนุกมีความแบบโจ๊ะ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 หึมหึมเฮ้เฮ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เจาะเจาะ เจาะ เจาะเจาะครับ
ใช่แล้วก็ ตอนแรก PERSES เนี่ยก็จะมาเป็นแบบแนวเท่ๆเลย สักพักหนึ่งเราก็เริ่มเสนอแล้วว่าเอ้ยลองหัวไหล่ตูดไหมวุ๊บทุกคนชอบ
อ่า
ใช
สัก่พักเริ่มมาเป็นแบบเพลงอื่นๆ
เพลงพี่โจอี้
เพลงตามมาพี่โจอี้
เออ
slow motion อะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆเพลงที่ทำให้เหมือนแบบว่าโชว์มันสนุกขึ้น
อืม ได้ครับ
แล้วจนมาถึงวันนี้ที่เรารู้สึกว่า ถ้างั้นเราก็มีเพลงอย่างนี้กันสักหน่อยไหมให้เป็นเพลง PERSES อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบวันคอนที่เราจะได้เล่นเพลงของพวกเราทั้งหมดเนี่ย เราจะได้มีเพลงสนุกๆไว้เล่นกับทุกคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ออกมาเป็นห้ามขยับจับนะ
เนี่ย
ครับ
ครับผม
สองปีของ PERSES มัน success แค่ไหนมันแบบโคตรภูมิใจแค่ไหน
โอ
โคตรภูมิใจ้แค่ไหน
success แค่ไหน
อ๋อ success แค่ไหน
success แค่ไหนโคตรภูมิใจแค่ไหน
อ่าจริงๆก็
ความสำเร็จ
ข้อสำเร็จในสามปีนี้
เราก็ เรียกได้ว่าแบบว่าเราเราทำ task ของเราในแต่ละขั้นนะแบบรู้สึกว่าเช็คค่อยๆ checklist ไปทีละลำดับแล้วครับผมซึ่งรู้สึกว่า checklist ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ออกมาดีที่สุดครับผมก็ภูมิใจกับพวกน้องทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนครับผมที่
ใช่ครับ
ทำมาได้จน PERSES ถึงตอนนี้ครับ
ใช่แล้วก็อย่างอย่างที่เห็นว่าเฮ้ย หลังๆมานี้เราเริ่มมีการไปแบบเฮ้ย fan con ต่างต่างประเทศบ้างอะไรครับนั่นก็คืออาจจะเป็น goal ต่อไปหลังจากแบบเฮ้ยคอนเสิร์ตว่าเฮ้ยเราอยากจะมีแบบมีทัวร์
อ่า
Asia tour กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าอัลบั้มหน้าเราก็ต้องรอก่อนว่าเฮ้ยเพลงเราจะออกมาตอนไหนบ้างยังไงบ้างเลยครับอืมก็ต้องรอกันว่า PERSES ในปีหน้าจะเป็นยังไงเออ
ใช่
อ่ะคอนเสิร์ตหน่อยแล้วกันค่ะลูกเห็นเห็นเรามีเขาเรียกนะเรามีวิธีการขายบัตรค่อนข้างแบบแหวกแนว
อ๋อ
โอ้
เอ็ดเวอร์
อ่า
นอกจากแฟนคลับเลยเหรอ
ก็ต้อง ใช่ต้องบอกว่ามันเริ่มจากที่แฟนคลับเขาแบบเริ่มทำก่อนแล้วเราแบบว่าตอนแรกก็สงสัยว่าเอ้ยเขาโพสต์อะไรวะแบบเอ้ยแบบวิดีโออะไรเนี่ยเอ้ย
เราดูอย่างตั้งใจเลยแหละ
คลิปสดใสคลิปสดใส
เออ เออตั้งใจดูเลยแล้วก็แบบโอ้
<laughs> โอ้
ทำไมโอ้อะ
แต่มันดีไงมันครีเอทีฟดี
มันมันดีมันดี
เออใช่ใช่แบบว่าเออเก่งมากแบบคิดได้ไงอะแต่ละอันคือเครียดมาก
เออครีเอทีฟดี เออ ใช่ แล้วตอนนี้ทั้งวงการ
ใช่แล้ว
T-Pop ก็คือไปสอดไส้หมดแล้วตอนนี้หลอนไปหมดแล้วเปิดคลิปไปกลัวเจอมากแบบโอ้ เออ
สนุกมากสนุกมาก
สนุกสนุก
พร้อมแค่ไหนคะคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเพราะมากครับแต่ว่ารู้สึกว่ายังมีเพลงได้อีก
อืม
ในอนาคต
ใช่
develop ได้อีก
ใช่ครับผม
ใช่
ครับผม
ก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ต
ตอนนี้ list รายชื่อเพลงหรือยังคะว่าจะเอาเพลงอะไรบ้าง
จริงๆมีโครงไว้แล้วครับแต่ว่ายังยังไม่ final ครับผมยังยังเปลี่ยนเรื่อยๆตามเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ร้อยกว่าเพลง
ร้อยกว่าเพลง
ว้าว
ใช่แล้วเป็นเมดเล่อย่างละครึ่งครึ่งวิ
เออแต่ก็สนุกแน่นอน
ครับผมสนุกแน่นอนฮะ
ครับผม ครับ
อ่า
เวลาพักผ่อนเหรอครับ
อ่าอ่า
เอ็นมาทางนี้เลยจะลบไปกันหมด
ผมก็อ่าโอเค
ช่วงนี้เราก็มีแบบว่างานทั้งแบบว่าที่แบบว่าไปถ่ายนู่นถ่ายนี่หรือว่าไป fan con ที่ Asia Tour อะไรเงี้ยก็ ทำให้เหมือนเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของเราแล้วกันที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเรายังอยากสู้กับงานอยู่ยังแบบว่ายังสู้ไหวอยู่ก็พยายามสู้เต็มที่ครับ
ต้องครับ ได้ Come on
ล่าสุดไป ล่าสุดไปบุกอินโดมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ fan con
แฟนๆน่ารักมากแบบว่าเราเราเราช็อกมากกับการที่แฟนๆทุกคนกระโดดแล้วก็แบบลุกขึ้น enjoy กับพวกเรามากๆเลยแบบว่า
Enjoy
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกเราเอ้ยไม่ใช่พวกเรา PROXIE ว่ะ <laughs> ไม่พวกเรา PERSES PROXIE ATLAS แบบว่าทุกคนให้การแบบว่าต้อนรับพวกเราดีมากแล้วก็เหมือนสนุกไปกับโชว์ตลอดบางคน chant เพลงของเราได้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็
เออ
เขาร้องเพลงของเราได้ด้วยใช่ไหม
สนุกมาก ได้ได้ได้ด้วยครับชัดมาก
ได้ครับ ได้ด้วย
ใจฟูไหมคะเวลาที่เขาแบบว่าส่งเสียงแบบร้องกลับมาแบบ
จริงๆ ทุกครั้งที่แบบได้ไปต่างประเทศอะครับ พวกเราก็จะแบบแอบแบบมีหวั่นๆนิดนึงว่า เอ๊ะเขาจะรู้จักพวกเรา PERSES กันไหมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอได้ไปเราก็เอ้ย บางคนเขาก็เพิ่งรู้จักเราวันนั้นเลยเหมือนกัน หรือว่าบางคนที่ก็มีคนที่ตามมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เจออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนแบบผนวกพลังทุกคนที่แบบ first time ที่ได้เจอกับพวกเรา ทุกคนก็คือแบบเต็มที่ยืนคือยืนเต้นคือเต้นกันแบบสุดเหวี่ยงมากๆ ไม่ว่าจะแบบไปที่ประเทศไหนอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่จอยไปกับพวกเรานะครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
สำหรับ Hello Boys Asia Tour ก็เดี๋ยวเจอกันที่เวียดนามนะครับ
อ่า
อ่าครับ
ปิดท้ายที่เวียดนามเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับและคอนเสิร์ต PERSES เนี่ย
ครับกิติน
กดบัตรวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ครับ
ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับ
ตกใจหมดเลย
มากามา
หลุดเฟรมหลุดเฟรม
ช็อกก็ดี
บังหน้าบังหน้าเอาสัมภาษณ์ต่อได้เลยครับ
ช็อกกินไม่ออกเลย
เริ่มสัมภาษณ์ใหม่ได้นะครับ
นี่
สัมภาษณ์ใหม่อีกรอบไหมฮะ
เริ่มสัมภาษณ์ใหม่
นี่นะครับ
ครับผมก็
กดบัตรนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับผมวอร์มนิ้วเราเลยนะครับ ต่อสู้กันให้ดีแต่ว่าห้ามทะเลาะกันนะครับผมพอถ้าเกิดขัดบัตรขายหมดเนี่ยรอบต่อไปอาจจะมาไหมก็ไม่รู้นะครับผมอ่า
อ่ากี่โมงคะพี่กิตตีกี่โมงคะ
ครับผม กี่โมงครับ
สิบโมง
สิบโมง
อ่า
ลืมตาตื่นปุ๊บวิ่งไปที่คอมเลยนะครับผมและกด
ไปนั่งรอ
refresh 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 นะครับผมอ่า
อ่ะสุดท้ายนี้ขายบัตรคอนเสิร์ตเราหน่อย
ว่าทำไมฉันถึงต้องไปดูคอนเสิร์ตโต
เออเพราะอะไร
อ่าเป็นคอนเสิร์ตนี้พวกเรา PERSES คือใส่กัน ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมแบบใส่กันหลุดหลุดล่างหลุดหลุดแบบหลุดหลุดกันเลยฮะหลุดพลังหลุดเลยฮะครับผมตอนนี้หลุดแล้ว
ดูละ
ค่ะ
ครับผมก็เต็มที่แน่นอนทั้งพี่ๆเบื้องหลังทั้งพวกเราเองก็เต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้มากๆก็อยากมา enjoy กับทุกคนในคอนเสิร์ตนี้มากๆเลยครับผม
อ่า insert ถ่ายรูปจ้า
ถ่ายรูปครับ
อ่ะอ่ะห้าคนจ๋าห้าคนคะกล้องพี่นะ